เรียกเข้าบ้านไม่ยอมเข้าบ้านเนี้ย
ก็ไม่ต้องเข้า
ดูสิเนี่ย
เฮ้ย
ไปมุ่นอะไรเนี่ยถ้าอย่างนี้นะต้อง
โอ้ พุงเบลอเลยอ่ะ
ต้องไปอ่ะ
พุงเบลอเลยคือเลยอ่ะ
พุงเบ้อมันก็เรื่องของพุงละไอ้นี่เอาตรงนี้ก่อนเนี่ยไปซ่อมรถซ่อมลาอะไรตรงไหนมาเนี่ยโอ้โห
แม่ไปเช็ดพื้นเลยมาเปล่าไปโทษหนู
เช็ดพื้นอะไรหัวมึงหนีโบ มึงไปมุ่นอะไรมาเนี่ยกูว่าอาบน้ำเพราะวะ เอฟซีเขาอยากดูนะคลิปอาบน้ำ
หนูเป็นเฟรนช์ฟรายคุกฝุ่น
<laughs> อะไรนะ
เฟรนช์ฟรายคุกฝุ่น
โอ้โห น่ารักนะมึง
ก็น่ารักไง
นี่เช็ดตัวไปรอบแล้วนะตอนเช้ากันเนี่ยอีนี่สิบเอ็ดโมงนี้เรียกเข้าบ้านเนี่ย เรียกเข้าบ้านนี่ยังไม่มาอีกมึงดูสิเนี่ยอะไรอยู่เนี่ย
ดูเลยอยู่
โอ้ต้องตีป้อมไว้ก่อนเนี่ย
ตีป้อมเลยอยู่
ตีป้อมเหมือนเกมอ่ะโอ้โหตายแล้วกูว่าอาบน้ำเพราะว่า มาดูคลิปไอ้โบอาบน้ำกันเพราะว่า เออโอ้โหตายสามผืนก็ไม่ปานแปดผืนก็ไม่อยู่
โอ้ยดมจังเลย
โอ้ยตาย เอาอาบน้ำเพราะวะ
ตอนนี้ก็เหมือนอาบแล้วมั้งไม่เอาอะ
โอ้โหคันจมูกยิบเลยเห็นไอ้โบอ่ะ อุ้ยตายแล้วไปทำอะไรดำมาอย่างนั้นแล้วน้องโบ
แม่เรียกผมมาฮะ
<laughs> ไอ้นั่นมันดำเพราะฝักอยู่แล้ว ไอ้นั่นมองไม่เห็นเลยนะเขาจะมุดมันไปคุกอะไรดำๆมานะไอ้นินจา เออเพราะชีวิตมันดำตลอดเลย โอ้โหน้องโบ
นี่ช่วยแม่ได้ไหม
มึงตัว ว่าอาบน้ำกันนะวะ
จี แบบนี้มี
เอาไปเอาน้ำอุ่นไปอาบน้ำกันเถอะ
นี่แมวแมว
นี่หนึ่งว่าอาบน้ำกันมันดีไหม
นี่อยากได้น้ำขิง
นู่น อาบน้ำกันว่าแม่ว่า โอ้โหเช็ดตัวอย่างนี้ไม่ต้องเช็ดแล้วเนี่ย ต้องอาบน้ำอย่างเดียวแล้วเนี่ยเอากระมังน้ำมาเลยเนี่ย นู่นมึงเอาดมอ่ะ กูว่าจะช่วยน้องมึงยังเอาหัวมาให้น้องเลียอีกอือหือ
นี่นี่ไม่เนียนน้องไง
โอ้โหตายเลยกู
นี่มาช่วยน้องไงมี่
อ๋อขนมันเปียกเหรอลูกเหรอเดี๋ยวมันจะเปียกกว่านี้เพราะว่ามันจะดองโดนอาบน้ำไอ้โบเนี่ย
เห็นไม่เปียก นี่
มันไปมุดท่อมุดถังทำไมเนี่ยโบ โอ้โหตายห่าหลายผืนขนาดนี้เลยเหรอ วิเล็บก็ยาวนะอาบน้ำนี่ต้องตัดเล็บก่อนนะแมวไม่งั้นจกหน้าจกลูกตาแม่ โอ้โหที่หลับที่นอนกูเปื้อนหมดแล้วเนี่ยน้องโบโอ้โหมันคุกทั้งตัวเลยเนี่ยมันนอนตรงไหนมาเนี่ย
กุกทั้งตัวนี่โลอะไรอ่ะ
<laughs> อีดอก
โรยปุกทั้งตัวสิ
อีดอก โอ้โห เดี๋ยวไอ้โบ
ลุยอยู่
อย่าเพิ่งไปไหนทั้งสิ้นเลย
เรียกตังลุยอยู่
เรียกจังเลยโอ้โหตายแล้วแมวบ้านไหนเขาจะเช็ดตัวได้เนี่ยเขาต้องอาบน้ำอย่างเดียวแล้วแบบเนี้ย ตายเลยชิชชู่หมดห้าม้วนก็ยังไม่เอาไม่อยู่เลยไอ้โบ เอออาบน้ำมั้ยวะ
ไม่อาบน้ำ
โอ้จมูกเย็นวะ แล้วแม่เอาไอ้ไอ้ไอ้นั้นดีกว่า
ลุยอยู่
ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ชุบน้ำยาหอมๆมาเช็ดให้ลูกเนาะ
แล้วแต่
โอ้โห อีโบ
ก็ทำอะไรก็แล้วแต่
น่าเกลียดใบโบมึงอะ โอ้ตายแล้วแล้วก็อะไรมาเช็ดได้แล้วอีอีนี่ยังไม่แห้งเลยเนี่ยโอ้โหอาบน้ำมันก็อาบน้ำมันสบายตัวแล้วนะน้องโบ
เออ
เออไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้พุงหรืออะไรเนี่ย